โอ้พกแล้วครับผม ครับสวัสดีครับผม สวัสดีวันที่13 ธันวาครับผม ขึ้นมาครึ่งต้นแล้วครับ รังแรก พอได้อยู่ครับผมไม่สูงมาก แต่ก็ไม่เล็กครับผม ไปดูหัวน้ำอุ้มดี ลุ้นกันครับผม เสียงอาจจะหอบหน่อยแล้วลมแรงด้วยวันนี้ รังนี้ไม่ได้ตามตัวครับผมเห็นต้นหน้าอยู่ก็เลย แวะเข้ามาดูครับผม โอเคครับ จุดครบเลย ใกล้ถึงรังแล้ว นี่ครับผมข้างล่าง ขึ้นมาค่อนข้างสูงเหมือนกัน โอเคครับผม จุดครบ ครับผู้ชม โอ้โหน้ำสวยเลยครับผม น้ำสวยเลยครับ ขออนุญาตนะครับ โอ้โห น้ำสวยน้ำไม่โต ถอดไปแล้วครับผมรอบแรก ตั้งกล้องครับผมลมแรง ไฟก็เริ่มลุกแล้วครับ โอเคครับ โอเคครับผม น่าจะเห็นกันอยู่ ลมแรงมากครับผม ครับ ถุงใหม่ครับผม ถุงใหม่ทุกครั้งเพราะถุงเก่าต้องปาดทิ้งเวลาทำน้ำผึ้งครับผม ไม่เคยเอามาล้างใช้คืนนะครับ เพราะผมเน้นสะอาดครับผม ขอบคุณทุกท่านครับผมที่รับชม โอ้ยไฟลุก ลมแรงครับผมไฟเริ่มลุก ขออนุญาตเคลียร์ดีๆครับผม โอ้เกสรไม่ค่อยมีครับทิ้งไป เรื่องเกสรหน่อย ตัดออกไป โอ้น้ำสวยอยู่ครับผม ต้นหน้ามีก็เลยเข้ามาดู น้ำป่องดีเลยครับ รังไม่โตแต่ได้อย่างนี้ก็โอเคครับผม โอ้โหน้ำเต็มเปี้ยเล็มหน่อยครับผม อยากเล็มหน่อย โอเค โอ้โหน้ำผู้ชม เต็มเปี้ยเลยครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม ได้กินแล้วครับผม ได้กินแล้ว อย่าตัดนะครับ อยู่ในสวนเขา ฝากไว้ก็ให้ได้กลับมาเอาครับผม เก็บมีดก่อนครับ ไปครับขอบคุณทุกท่านครับผมที่รับชมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับขอบคุณครับ ครับ ขี่รถหาดอกมะยราบดอกสาบเสือครับผม เห็นกินอยู่ 2-3 ตัว นู่นครับ เมื่อเช้านี่ติดลูกครับผมไปโรงเรียน ก็เลยไม่ทันดอกมะยราบวายซะก่อน เห็นอยู่ 2-3 ตัวครับผมไม่รู้ไปไหนแล้วแต่เห็นตัวตอนนี้เห็นตัวเดียว นะครับ แต่ผึ้งตัวแดงดีอยู่ครับผม ตอนเช้าออกมาสายก็เลยมายาลาบวายไปซะก่อนเลยไม่ทัน โอเคครับผมลุ้นกันเจอไหมไม่เจอก็ ไปที่ใหม่ครับผม นี่ก็ 11 โมงเกือบเที่ยงแล้วครับ เพิ่งจะได้รังเดียว โอเคครับผม ไปครับ รอลุ้นกัน ขอบคุณทุกๆท่านครับผมที่เข้ามารับชมครับ นี่ครับผมดอกสาบเสือ บานเยอะครับผมแต่ที่จริง จะเที่ยงแล้วผึ้งต้องลงเยอะแล้วไง ก็เลยแปลกใจ แต่วันนี้ลมแรงหนาวด้วยครับผมเมื่อเช้า อากาศเย็นมาก ลุ้นครับผม ครับผู้ชม ตามเจอแล้วครับผมดอกสาบเสือ ดูรังอื่นก่อนเผื่ออยู่ใกล้ๆเผื่อมี รังไม่ค่อยโตครับผม ข้างบนครับ น่าจะเห็นอยู่ เดี๋ยวซูมให้ดูครับผม กินไม่ไกลรังมากครับผมประมาณสัก 300-400 เมตร เดี๋ยวซูมให้ดูครับ ทรงอย่างเงี้ยไม่แก่ก็อ่อนครับผมดูแล้ว เดี๋ยวซูมให้ดูครับผม นี่ครับ ทรงแบบนี้ไม่แก่ก็อ่อนครับผม ย้อนแสงหน่อยนะครับ แต่ดูไปทางอ่อนมากกว่าเยอะ แต่เขตนี้มีน้ำครับผมน้ำดีลุ้นกันครับผม ไม่ตีก็ ไม่รอดครับผม เมื่อเช้าก็เจอเซียนมาหลายคนเลยเมื่อเช้า โอเคครับผม ผู้ชม น้ำก้อนใหญ่อยู่ครับผม นะ โอเคครับรีบตัดครับผมกำลังดูดเลย ขออนุญาตครับผมไม่ได้ตั้งกล้องนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมตัดเลย ครับผม ขี่รถมา ผึ้งออกหากินน้อยมากครับผมช่วงนี้ลมแรงแล้วก็หนาวเพิ่งจะเริ่มหนาวได้วันสองวันครับผม ขี่รถมาเรื่อยๆเจอผึ้งลงดอกหญ้า สีขาว ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วโอ้ไปโน่นกำลังจะก้มดูเลยครับก้มถ่าย กำลังจะก้มถ่ายแล้วครับผมไปซะแล้ว มีอีกตัวไหม โอเคครับผม เดี๋ยวเดินดูอีกตัวหนึ่ง มีไหม แต่รู้ทางไปแล้วครับผม หนีไหมนอ มีตัวเดียวนี่เหรอ แต่มิ้มเยอะมากครับผมลงกินดอกหญ้าสีขาว นู่นในตัวหนึ่งครับผมเจอแล้ว นี่ครับผม นี่อีกตัวหนึ่ง นี่ โอเคครับผมเดี๋ยวรอลุ้นกัน จะไปทางเดียวกันไหม ดอกหญ้าสีขาว พวกหากินน้อยครับผม หนาวลุ้นกันครับผม ครับผู้ชม เจอแล้วครับผม รังค่อนข้างสวยเลยครับผม รังค่อนข้างสวยนะครับ นู่นครับผมอยู่ต่ำๆเลย อยู่ต้นกระถินล้มครับผม โอ้ฟุกแล้วครับผม ถึงว่าลงกินน้อย แต่เขาลงกินสาบเสือด้วยครับผมแต่บินเข้าบินออกอยู่ บินเข้าบินออกอยู่ครับผมผู้ชมเดี๋ยวซูมให้ดูครับ นี่ครับผม ต่ำๆติดดินเลยครับ ขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมครับผม ผึ้งซุ่มต้องตามตัวครับผม ผมเน้นตามตัว เพราะว่าผึ้งช่วงนี้ลงต่ำลงซุ่ม แต่ก็ต้องแลกมากับความเสี่ยงครับผมมด นี่ก็ผมมุดมา ลกครับผมจะบอกให้ แต่เราเห็นตัวบินขึ้นบินลงแล้วเราค่อยมุดครับผม ตรงไหนที่พอเดินได้ค่อยเดินครับผม สวยเลยครับ โอ้มุมนี้สวยครับผมนี่บินเข้าบินออกครับผม ให้ลืมเลยครับ ขอให้นางฟ้าที่เธอรังสวยๆ โอเคครับผมดูหัวน้ำอุ้มด้วย ขออนุญาตไปทำครบครับผมขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับผม ไปครับผู้ชม ครบเสร็จแล้ว นี่ครับครบ ง่ายๆครับผม หญ้าแห้งค่อนข้างเยอะ นวลครับผึ้ง แหลมเลยรังค่อนข้างโตเลยครับซุ่มอย่างนี้ นางฟ้าครับผมสาธุไปครับผมลุยกัน จุดครบก่อนครับผม จุดครบก่อน จุดครบเข้าเลยครับ พอผึ้งเริ่มจะดุเมื่อวานก็โดน เยอะเลย ต่ำๆอย่างนี้แหละแต่โดน ไปครับ เดินฝันแล้วครับผม ว้าวนางฟ้า สวยครับผู้ชม ไม่เต็มดีครับ แต่หัวน้ำโตครับผม โอเคครับ โอ้โหเกสรเพียบเลย หนักเกสรครับผม ตัดครับผมตั้งกล้อง โอเคครับผม ขอตัดครับผม
ขออนุญาตตัดครับผม กล้องมีอะไรบังก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอ้โหเพิ่งเอาแต่เกสรครับผม โอ้โหเกสรทั้งนั้นเลยครับ โอ้โห เกสรอลังการมากครับผม โอ้ ใส่มากเลยครับ ครับผม ใส่น้ำ แยกก่อน ต่อครับผม เกสร เกสรออกครับผม ต่อครับ โอ้โหผึ้งอะไรวะเนี่ย น้ำอูมแต่เกสร ยอดเล็กครับผม น้ำสวย สวย จะอ่อนครับผม ขอเอาไปทำครับผม พอได้ครึ่งโลอยู่ครับผม โอ้ นัวมากเลย ไปไป
ไปครับท่านผู้ชม ขอบคุณทุกท่านครับผมที่ติดตามขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผมขอบคุณครับ ไปครับผู้ชมกลับกัน เดี๋ยวให้ดูน้ำครับผม รังเมื่อกี้โอ้โหเน้นเกสรมากเลย ดูเกสรครับผม โอ้โห หลายอย่างเลยครับเกสร หลายสีครับผม ทั้งสีเหลือง ดอกตุ้มหู ดอกมายาลาบดอกสาบเสือ โอ้โห เยอะครับผมเกสร น้ำพอได้ครับผมประมาณเกือบโลอยู่ น่าจะประมาณ8ขีด 7-8 ขีดครับผม น้ำเต็มเปี้ยเลย รังที่3ครับนี่ครับผมรังที่2พอได้สะสมไหมครับ ก้อนเต็มเปี้ยเลยเหมือนกันนะครับผม ก้อนเล็กก็จริงรังมันเล็กครับผม สมรังครับ แล้วก็รังแรกครับผม รังแรกก็ประมาณขวดหนึ่ง ไม่ถึงขวดหรอกครับประมาณเกือบขวดเหมือนกันแหละ ประมาณ 8-9 ขีดได้ ก็รวมๆก็ได้ขวดกว่าๆอยู่ครับวันนี้ แล้วก็ตัวอ่อนพอได้ไปขายค่าน้ำมันครับผม ครับครับผู้ชม ขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชม โอ้ร้อน ขอบคุณทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม ขอบคุณครับไปครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนที่เข้ามาใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่กดกระดิ่งก็กดกันได้นะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป เวลาผมลงคลิปใหม่ๆครับผม ขอบคุณครับ วิถีพรานครับผม ด้านนี้ด้านหน่อยก็ต้องเอามาไกลด้วย โอเคครับขอบคุณครับ